สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอลิล่าทีวีด้วยนะครับผมวันนี้มีอะไรใหม่มาครับผมคือของใหม่ชิ้นนี้นะครับผมบอกเลยโอกาสเหมาหมดตู้มีนะครับผมเพราะว่ามันคือปืนอัพเวลใหม่นั่นเองนะครับผมดูนี่ นี่ก็เป็นพวกปืนอัพเวลที่พี่อัพมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Disney Guardian ปืนงูนะครับผมหรือ ยู เอ็ม พี นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมหรือจะเป็น เอ เค อะไรเงี้ยก็คืออัพเล่นเรื่อยๆนะครับผมก็เกือบจะเต็มแล้วบางคนไม่เอาก็ได้นะครับบางคนมีทอมสันเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำการสุ่มให้ดูนะครับและพิเศษนะครับสำหรับคนที่ top up ช่วงนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจะได้ทางด้านของดาบนะครับผมดาบปราบมารอะไรสักอย่างนี่แหละอ่าประมาณนี้เลยโอเคเข้าไปที่ Lucky Royale นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยปืนอัพเวล Thomson นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมบวก damage หนึ่งนะครับผมอัตราการยิงนะครับผมดูเอฟเฟกต์นี่เหมือนเป็นรากไม้แล้วก็เหมือนเป็นหัวใจของอะไรสักอย่างนึงนะครับผมแล้วก็เป็นเหมือนจอมมารนิดนึงนะครับเป็นรูปทรงมังกรเป็นทอมสันเหล็กนะครับผมเป็นเหล็กดำเลยนะครับผมแล้วก็เป็นมังกรแล้วก็มีเปลวเพลิงออกมานิดนึงนะครับเอฟเฟกต์ของมันนะครับก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมมานี่เอฟเฟกต์อย่างเวอร์อย่างวังอลังการนะครับผมนี่เลยอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้คือมีอยู่ห้าร้อยห้าสิบเก้าเพชรนะครับผมก็ถือว่าพอประมาณนะครับผมโอเคก็ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใช้ตัวช่วยสักนิดนึงนะครับผมซึ่งพี่มีเพชรรายเดือนอีกประมาณ ห้าพัน เพชรนะครับผมนี่เลยเห็นไหมอ่าดูตรงไหนนี่ประมาณ ห้าพันสองร้อยสี่สิบห้า เพชรนะครับก็รับตรงนี้ทุกวันนะครับก็เติมแบบรายเดือนเก็บไว้ด้วยนะครับผมโอเคอยากได้อะไรก็ได้นะโอเคเราจะเอาของสองชิ้นนี้ออกนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับได้ไม่ได้ไม่ว่ากันเนาะอยู่ยาวๆไปเลยนะครับสามสิบเอ็ดวันนะครับผมเออก็ใครที่อยากได้นะก็จัดเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะขอให้ออกนะครับผมมาไปเลยครับเก้าเพชรแรกนี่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 โหเกลือแน่เลยหยุด <laughs> เลยไปแล้วนะครับปุ้มเรียบร้อยนะครับผมตัวเพชรโง่ๆหนึ่งอันนะครับผมต่อไปยี่สิบเก้าเพชรนะครับผมออกไม่ออกออกไม่ออกอึ๊บอึ๊บอึ๊บผลึกคริสตัลนะครับผมเอามาทำไมเนี่ยต่อไปครับผมไปกันต่อนะครับผมนี่นี่นี่โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงครับผมโอ้โหดูดิได้มาแล้วนะครับผมของระดับสีทองนะครับผมอ่ะต่อไปต่อไปได้อะไรได้อะไรโอ้โหโคตรอยากได้เลยนะครับผมโคตรเกลือขอแค่ปืนพอเลยหินหินอัพปืนไม่เอานะครับผมดูดิอาหารแมวเกินมันจะเกินไปนะดูดิโหโคตรเวอร์มาโอเคครับผมเพชรหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆนะครับเหลืออีกสามสิ สิบ เอ็ดวันนะครับผมก็ได้แน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคได้หินอัพเวลมาแล้วก็เก็บไปรวบรวมนะครับผมยังไงเราก็ต้องเอาให้ได้เนาะแถมยังมีเพชรอยู่ในการรับรายวันอีก ห้าพัน กว่าเพชรนะครับผมไม่ต้องซีเรียสเนาะเดี๋ยวพี่กดให้ดูเนาะก็เหลืออีกประมาณสักเท่าไหร่สามเก้าเก้ากับอีกอ่าสี่เก้าเก้านะครับผมเหมาหมดตู้นะท่านมาเงี้ยคือเหมาหมดตู้แน่นอนนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมป่ะไปดูกันต่อนะครับผมเดี๋ยวขอไปดูของสักนิดนึงนะครับผมของทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มานะครับผมก็ กดมาแล้วนะครับเปิดได้มั่งถาวรมั่งมีไหมมีไหมมีไหมไม่มีนะครับผม อืมเดี๋ยวพี่ขอเปิดอะไรสักนิดนึงนะครับผม รู้สึกจะมีสามกล่องไอที่เป็นกล่อง token gift นะครับผมตัวนี้นะครับสามารถเปิดสำหรับคนที่เติมแบบรายเดือนนะครับผมเปิดทีเดียวสามกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดเลือกปืนมากระบอกหนึ่งให้ให้บวกเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวมันก็ได้ถาวรนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคชิวๆนะครับผมนี่กดเลือกปุ๊บกดเปิดเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นปะโอ้โหเหลืออีกสิบแค่สิบอันเท่านั้นนะครับผมก็ได้ถาวรเลยเนาะโอเคชิวๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันสักหน่อยนะครับกับปืนทอมสันกระบอกนี้นะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับผมแบบเหมือนลากไม้พันเข้ามาตรงหัวใจแล้วกลายเป็นทอมสันนะครับผมหัวใจเหมือนหัวใจปีศาจอะไรอย่างนี้นะครับผมดูเอฟเฟกต์สังหารเป็นเหมือนโลงโลงศพนะออกมานะครับผมนี่ท่าเชิญปืนดูเป็นเป็นลูกบอลโอ้โหโคตรเท่เท่จัดนะครับผม อ่าเหมือนจะมาก่อนตีมตีมแรมเพจนะครับผมแต่ก็เออ มันมาก่อนนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมกับทอมสันก็บอกนี้เนาะโอเคชิวๆนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดู ability ครับเมื่อเวลหนึ่งนะครับผมก็มี damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งนะครับผมความเร็ว reload ช้ามากนะครับผมแต่ทอมสันเป็นปืนที่ยิงเร็วแล้วลูกเยอะอยู่แล้วนะครับผมเออลูดขึ้นหน้าได้เลยนะนี่เลยนะครับ เปลี่ยนโมเดลนะครับเอฟเฟกต์ปะทะเหมือนกระสุนนะเจาะเข้าไปในเหล็กนะครับผมนี่เอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์ปะทะโอ้โหเหมือนเป็นสวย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 อยู่ปืนกระบอกนี้สวยนะครับผมแล้วก็ ability ของเขานะครับผมก็คือเมื่อยิงไปแปดนัดนะครับนัดต่อไป ยิงศัตรูที่กำหนดจะเพิ่ม damage เพิ่มเติมนะครับผมก็คือทั้งหมดเก้านัดถึงสิบนัดนั่นแหละอ่าทอมสันก็เป็นปืนกลนะ เอส เอ็ม จี อยู่แล้วนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลยนี่ท่านเชิญปืนนะครับเหมือนลูกบอลขึ้นมาฟื้บผลใจนะคว้ามานะครับผมนี่ โคตรเท่นะครับผม อ่าดู ประมาณนี้นะครับอันนี้คือโมเดลใหม่ของเขานะครับผมก็โมเดลเต็มก็เป็นรูปมังกรเหล็กนะครับผมแล้วก็มีเปลวเพลิงนี่ท่านเชิญก็คือเป็นลูกบอลลอยขึ้นฟ้ามานะครับแล้วก็หยิบนี่แล้วก็ยิงรอบตัวนะโคตรเท่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็อยู่ไปยาวๆเลยประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมโอ้โห หนึ่งเดือนเลยนะครับผมก็คือไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยหมุนไปก็ได้แต่ถ้าพี่คือเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอานะครับผมเหลืออีกสองช่องเท่านั้นนะครับผม ถ้ามาแบบแพลตฟอร์มนี้คือเหมาหมดตู้นะครับผมก็เต็มตัวนะครับมีเพชรอยู่ห้าพันเพชรนะครับผมก็รับทุกวันเออก็เดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมเขาก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมทอมสันนะครับผมมาใหม่ล่าสุดเลยครับ